โอ้ ครับ ก็สวัสดีครับ แอดมินทอนรายงานโตคือเก่า มื้อนี้อาจจะมาแบบค่ำๆเนาะแต่ว่าก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมละจากการไลฟ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับค่อนข้างจะ เอ่อเจอปัญหาว่าบ่ค่อยได้อยู่กับบ้านก็เลยมองว่า เอ่อน่าจะต้องไลฟ์ยามมื้อแลงดีกว่าแล้วก็พี่น้องเราน่าจะว่างช่วงยามมื้อแลงนะครับถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากมา เอ่อเขาเอิ้นจั่งใดมา ทักทายมา say hello กันแหน่เนาะครับ ก็ เดี๋ยวอีกสักประมาณห้านาทีเนาะพี่น้อง เอ่อเดี๋ยวมาเฮามาเจอกันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวพอดีแอดมินขอนั่นก่อน ขอแบบเขาเอิ้นว่าจั่งใด ให้พี่น้องได้เห็น เอ่อบรรยากาศก่อนหน้าที่เฮาแบบเริ่มเฮ็ดเพจใหม่ๆเนาะก็สิมีเอ่อเขาเอิ้นว่าจั่งใด มีวิดีโอที่เฮาเอ่อเคยได้เฮ็ดไว้แล้วก็เป็นวิดีโอที่พี่น้องอำเภอของเราได้ร่วมกันครับ แล้วก็เป็นความสมัครสมานสามัคคีครับ เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเราได้เบิ่ง เดี๋ยวผมขอ สักแป๊บหนึ่ง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อครับ อืมยังไม่ขึ้นเหมือนกันนะนี่ เอ๊ะไหลคือบ่ขึ้นน้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อน ไหลคือบ่ขึ้นน้อ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ไหลยังไม่มายังไม่มา อืม เอ๊ะ แต่นี่มัน แต่ไลฟ์ออกไปแล้วสองนาที ยังไม่มีคนเข้ามาเลย อ๋อ แป๊บหนึ่งงั้น เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกันเด้อครับ YouTube Stream Health is excellent คือว่าซั่น น่าจะมาแล้วหรือไป ดู YouTube ให้หน่อยค่ะ ครับไหม เอ๊ะคือบ่มีคนเข้าเบิ่ง หน้าจอก็บ่ขึ้น YouTube Live ใช่ไหมคะ
อี พี สาม แต่ว่าเฟซบุ๊กไม่ขึ้น
อ๋อ อ๋อโอเค YouTube ไปแล้วหนึ่งหนูหนูเข้าดูใช่ไหม ขอ finish ไปก่อน